ครูแนนแสนดี แสนดี แสนดีมาแล้วจ้า เดี๋ยววันนี้นะจ๊ะเราจะมาเรียนการจัดทำงบรายได้ค่าใช้จ่ายสำหรับสถานพยาบาลกันนะจ๊ะ ไปเริ่มกันเลยจ้า
เดี๋ยววันนี้ครูจะสอนงบรายได้ค่าใช้จ่ายของสถานพยาบาลนะคะ ก็คือโจทย์ของตะวันคลินิกเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกัน การทำงบรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็จะเริ่มที่หัวงบเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อของคลินิก ชื่องบรายได้ค่าใช้จ่ายและสำหรับงวด หนึ่ง ปี ตรงนี้นะคะ สิ้นสุดวันที่ หนึ่ง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ตามโจทย์เลยนะคะ คราวนี้งบรายได้ค่าใช้จ่ายเราจะทำหมวดบัญชีอยู่สองหมวดก็คือหมวดรายได้ก็คือหมวดสี่นะคะ ตรงนี้แล้วก็หมวดค่าใช้จ่าย รายได้นะคะ ตัวแรกของตะวันคลินิกนะคะ คือรายได้ค่าตรวจรักษา เราก็จะนำโจทย์งบจากงบทดลองหลังรายการปรับปรุงนะคะ ตรงนี้นะคะลูกนี่ ทางด้านซ้ายมือที่ครูชี้ให้ดูนะ รายได้ค่าตรวจรักษา สี่ศูนย์หนึ่ง มีอยู่ สามหมื่นสองพัน นักศึกษาก็ใส่ตรงรายได้ตรงนี้นะคะ รายได้ค่าตรวจรักษา สามหมื่นสองพัน ใส่ตัวเลขทางด้านขวามือนะคะ ทางด้านซ้ายมือคือหัวข้อรายได้ แล้วก็ใส่ว่าเรามีรายได้อะไรบ้าง รายได้หลักของคลินิกก็จะเป็นรายได้ค่าตรวจรักษานะคะ ต่อมาหมวดที่สี่หมดแล้วก็จะเป็นหมวดห้าค่าใช้จ่าย ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยครูใส่ชื่อมาให้แล้วนะคะ ก็คือหมวดที่ห้าตรงนี้ตั้งแต่ ห้าศูนย์หนึ่ง จนถึง ห้าศูนย์เก้า ในงบทดลองหลังปรับปรุงที่เราทำเมื่อวานนะคะ นักศึกษาก็นำตัวเลขค่าเวชภัณฑ์ ห้าศูนย์หนึ่ง ตรงนี้มาใส่ในของในส่วนของค่าใช้จ่ายได้เลย สี่พันเจ็ดร้อย นี่นะคะ ค่าวัสดุสำนักงานก็คือตรงนี้ สองพันหนึ่งร้อย ต่อมาค่าสาธารณูปโภค สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ต่อมาค่าซ่อมแซมเครื่องมือแพทย์ นี่นะคะ ค่าซ่อมแซมเครื่องมือแพทย์ที่ครูชี้ให้หนูดูนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต่อมาก็จะเป็นดอกเบี้ยจ่ายนักศึกษาใส่ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เรียงหมวดห้าจนครบทุกตัวเลยนะคะ ดอกเบี้ยจ่าย ห้าร้อย แล้วก็มาเงินเดือน สองหมื่นหนึ่งพัน เงินประกันสังคมจ่ายสมทบ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์การแพทย์ สามพันหกร้อยสิบ บาท และตัวสุดท้ายนะคะ ค่าเช่า เจ็ดพันห้าร้อย นี่นะคะ วิธีการทำงบรายได้ค่าใช้จ่าย นักศึกษาแค่นำรายได้เป็นตัวตั้ง มีกี่ตัวหนูนักศึกษาก็นำมาเขียนไว้ ออกออกตัวเลขด้านขวามือ แล้วก็นำค่าใช้จ่าย เขียนต่อลงมาแบบนี้นะคะ ใส่หัวข้อ แล้วก็ใส่ชื่อค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่อยู่หมวดห้า ใส่ตัวเลขให้หมดเลย แล้วนักศึกษาก็รวม รวมค่าใช้จ่ายแถบแถบนี้นะคะลูก ค่าใช้จ่ายรวมลงมา ค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ รวมเสร็จแล้ว อย่างข้อนี้นะคะ ครูจะยังไม่บอกนักศึกษานะคะ ในคลิปนี้ครูจะให้หนูรวมค่าใช้จ่ายเองว่าได้เท่าไหร่ และ นำรายได้ค่าตรวจรักษาเนี่ยนะคะ มาลบกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด ถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ผลลัพธ์ตรงนี้ก็จะเป็น รายได้ สุทธิ ตรงนี้นะคะ หนูก็เขียนว่ารายได้สุทธิ แต่ถ้า รายได้ค่าตรวจรักษา น้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่หนูรวมลงมานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายสุทธิ แต่ครูจะยังไม่บอกนะคะ ในคลิปนี้ครูจะให้นักศึกษาได้ลองทำเองนะคะว่าโจทย์นี้เป็นรายได้สุทธิหรือเป็นค่าใช้จ่ายสุทธินะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ อธิบายเรื่องการทำงบรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะลูก เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เราไปคลิปหน้าเราจะไปทำงบแสดงฐานะการเงินกัน สงสัยตรงไหนเม้นสอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมเติมช่องว่างที่ครูเว้นไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ